เรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้อย่างที่เราทราบการคุณอนุทินชาญวีรกุลก็จะลงพื้นที่วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะไปที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์แต่เมื่อวานนี้สาระสำคัญอย่างหนึ่งฮะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มันมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.อย่างที่หลายท่านได้ติดตามมันก็มีมติสำคัญเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้บอกไปแล้วมันก็คือการยืนยันว่ายังไม่มีการเปิดด่านนะฮะชายแดนไทยกัมพูชาจะฝั่งไหนก็ตามยังไม่มีการเปิดแล้วก็ยังไม่ได้มีการหารือเรื่องการตั้งประธานคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า JBC
ค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่าฮะคุณผู้ชมฮะเถียงกันมานานพูดกันบ่อยครั้งฮะคุณผู้ชมฮะนั่นก็คือการสร้างรั้วชายแดน
อืม ค่ะ
ประเทศไทยกับกัมพูชาเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะสมช.เองมีการประชุมก็บอกว่าในที่ประชุมสมช.เมื่อวานเนี้ยคุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีบอกว่ามีการอนุมัติในหลักการฮะ
อืม
อนุมัติในหลักการละว่าจะมีการสร้างรั้วชายแดนไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่คำถามก็คือจะสร้างตรงไหน
ค่ะ
และพิกัดหลักมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยมีการพิจารณาครับว่าจะมีการสร้างนะฮะในช่วงไหนและรูปแบบใดซึ่งขึ้นอยู่กับภูมิประเทศและความเหมาะสมแต่วันนี้นักข่าวก็เหมือนถามคุณอนุทินเพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นตามสไตล์ข่าวโมโนเรานะฮะเราก็ต้องมีเรื่องดีๆมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันก่อนดีกว่าและเรื่องดีๆนะฮะก็ต้องให้คนสวยๆเป็นคนเล่านะฮะเดี๋ยวให้เฟรนช์ฟรายเป็นคนเล่าก่อน
ค่ะ ใช่ เป็นฝ้าย
<laughs> นะให้
จะเรียกว่าพี่ติชา
นะก็บอกติดไงเวลาบอกว่าเล่าเรื่องดีๆเนี่ยต้องให้ผู้หญิงเป็นคนเล่าเดี๋ยวให้เฟรนช์ฟรายเล่าก่อนดีกว่าวันนี้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของไทยกับกัมพูชาเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
เป็นเรื่องราวสุดประทับใจนะคะคุณผู้ชมที่มีชาวอังกฤษหัวใจไทยบินลัดฟ้ามามอบแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็สิ่งของที่จำเป็นเนี่ยให้กับพี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนนะคะที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไทยที่บริเวณฐานตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตราดมิสเตอร์มาร์คชาวลี่นักแสดงชาวอังกฤษพร้อมคุณณภัทรวรันสิริรัตนทรัพย์ภรรยาชาวจังหวัดตราดเดินทางมาจากประเทศอังกฤษนะคะเพื่อที่จะมอบแผงโซลาร์เซลล์จำนวน9ชุดอาหารแห้งขนมและน้ำดื่มมอบให้กับตำรวจตระเวนชายแดนที่ประจำการอยู่แนวชายแดนตราดเพื่อที่จะให้เป็นขวัญกำลังใจในการปกป้องอธิปไตยไทยค่ะด้านนายมาร์กเนี่ยเปิดเผยบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือจากมอบสิ่งของแล้วเสร็จนะคะมิสเตอร์มาร์กก็ถ่ายรูปกับตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมกับถือธงชาติไทยและตะโกนคำว่า Thailand สู้สู้น่ารักทีเดียวด้านพันตำรวจเอกสยามรัฐรัชนะจนผู้บังคับการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่116กล่าวขอบคุณมิสเตอร์มาร์คและภรรยาที่เดินทางมาไกลจากประเทศอังกฤษนะคะเพื่อที่จะมอบสิ่งของมาสนับสนุนตำรวจตระเวนชายแดนโดยเฉพาะแผงโซลาร์เซลล์ที่ตำรวจตระเวนชายแดนต้องการเป็นอย่างมากเนื่องจากสภาพพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแผงโซลาร์เซลล์จะช่วยในเรื่องนี้ได้เยอะเลยรวมไปถึงขอบคุณประชาชนที่ยังคงมาสนับสนุนตชด.ในช่วงนี้ พันตำรวจเอกสยามรัฐยังเปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าตำรวจตระเวนชายแดนทุกพื้นที่ของจังหวัดตราดมีความพร้อมมาโดยตลอดตั้งแต่การปะทะในรอบแรกกับกัมพูชาซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายมีความพร้อมสูงสุดและยังคงตรึงกำลังอยู่แนวชายแดนพร้อมสนับสนุนทหารแนวหน้าอยู่จนถึงปัจจุบันนี้สุดท้ายค่ะสิ่งที่อยากจะฝากบอกถึงก็คือพี่น้องประชาชนว่าอย่าตื่นตระหนกขอให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดขอให้มีความมั่นใจว่าทหารตชด.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสามารถปกป้องอธิปไตยไทยและดูแลประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับมาที่ทางด้านของฝั่งสระแก้วกันบ้างเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะก็คือฝั่งบ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยนะครับหลังจากผู้ราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยมีการส่งหนังสือไปถึงนะฮะผู้ราชการจังหวัดมันเตเบเจยของกัมพูชาเนี่ยนะฮะขีดเส้นเลยบอกว่าให้คนกัมพูชาเนี่ยนะฮะอพยพออกไปจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยภายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้เนี่ยนะครับผมมิฉะนั้นก็จะดำเนินคดีนะฮะโดยใช้เรื่องของกฎหมายไทยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ปรากฏกัมพูชาก็เลยแก้เกมด้วยการขอให้มีการจัดประชุม RBC ฮะในช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 ตุลาคมนี้ที่จังหวัดมันเตเบเจยของประเทศกัมพูชาเนี่ยนะฮะเพื่อมีการประชุมติดตามสถานการณ์จากข้อตกลงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า GBC เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปราบสแกมเมอร์นะฮะการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็การจัดระเบียบชายแดนซึ่งก่อนหน้านี้ฮะคุณผู้ชมฮะก็คือว่าเราเองเราเคยทำหนังสือไปแล้วว่าเราจะยังไม่มีการจัดประชุมถูกไหมฮะแต่กัมพูชาก็ยืนยันฮะบอกว่าจะให้มีการจัดประชุมเนี่ยนะฮะล่าสุดมีรายงานจากกองทัพภาคที่
ค่ะ
1 ครับทำหนังสือตอบกลับไปยังฝ่ายกัมพูชานะครับโดยระบุว่าหากการประชุม RBC ในวันที่ 10-12 ตุลาคมนี้เนี่ยนะฮะไม่มีหัวข้อการหารือเรื่องแผนการอพยพชาวกัมพูชาจากพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วไทยเองก็ยืนยันเลยนะฮะขอให้เลื่อนการประชุม RBC ออกไปก่อนฮะจนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะนำเรื่องดังกล่าวมาหารือ นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานอีกด้วยนะครับบอกว่าถ้าหากกองทัพภาคที่1เนี่ยยังไม่ประชุม RBC ในส่วนของกองทัพภาคที่2และกองบัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดหรือว่ากปชจต.ก็จะไม่มีการประชุม RBC เช่นกันนะฮะจนกว่ากองทัพภาคที่1จะประชุมให้เสร็จเรียบร้อยอ่ะไทยเราก็วางเงื่อนไขตรงนี้ก่อนจะไปต่อคุณผู้ชมฮะวันนี้นักข่าวก็ถามคุณอนุทินชาญวีรกุลเรื่องนี้เลยที่บอกว่าเราตอนนี้เรากดดันให้กัมพูชาจริงๆจะใช้คำว่ากดดันเลยเราก็ยืนยันนะว่าให้กัมพูชาเนี่ยออกจากบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วภายในวันที่
ค่ะ ค่ะ
10 ตุลาคมแต่สื่อกัมพูชาก็บอกว่าจะไม่ออกจากพื้นที่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะดังนั้นคุณอนุทินก็เลยบอกเลยฮะบอกว่า
อืม
ก็บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเป็นพื้นที่ของประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไทยฮะจะไม่คนที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทยมาทำผิดกฎหมายในประเทศไทยนักข่าวนี้ก็เลยถามนายกอนุทินบอกว่าแล้วเราจะใช้กฎหมายใดมาจัดการคุณอนุทินบอกว่าก็ต้องใช้หลายกฎหมายมาประกอบกันแล้วก็ประชาชนคนกลุ่มนี้เนี่ยคือคนทั่วไปที่ต้องดำเนินการกับเขาอีกวิธีการหนึ่งโดยต้องใช้ทางกฎหมายแล้วก็พูดคุยได้มากที่สุดโดยไม่ทำให้เขาเดือดร้อนไม่ใช่แบบต้องผลักดันหรือการอุ้มกันออกไป นักข่าวก็เลยถามเลย deadline เนี่ยหรือเส้นตายเนี่ย
ค่ะ
เรากำหนดเลยใช่ไหมว่า10ตุลาคมเนี่ยเราจะต้องดำเนินการแล้วถ้าเขาไม่ย้ายเนี่ยนะฮะนายกอนุทินก็บอกว่าวันที่10เนี่ยคิดว่าเริ่มมาจากทางผู้ว่าสระแก้วเนี่ยพยายามตั้งเป็นไทม์ไลน์มากกว่าการปฏิบัติเรื่องนี้ก็ต้องดูหลายมิติแล้วก็จัดลำดับดำเนินการนะฮะสิ่งที่เป็นประเด็นตอนนี้ที่อันตรายก็คือเรื่องชายแดนก็ต้องไปดูเรื่องการปะทะแล้วก็การความพร้อมของเราด้วยส่วนการผลักดันออกไปอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาหากถอนอาวุธหนักทุ่นระเบิดถอนกำลังออกไปก็น่าจะต้องมาเจรจาถึงเรื่องประชาชนละแล้วก็ทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ต้องหาสถานที่เอาตัวของตัวเองเนี่ยออกไปก็คือเอาคนเหล่านี้ที่เขาลุกล้ำพื้นที่เราเนี่ยให้กลับประเทศเขาไปเนี่ยนะฮะและแบบนี้ก็ยังพอพูดคุยกันได้ไปสร้างชุมชนใหม่ให้เขาได้ย้ายออกไปแต่ไม่ใช่การผลักดันเป็นสิ่งแรกในช่วงที่ยังเผชิญหน้าอยู่ นักข่าวก็เลยถามย้ำเลยว่าแสดงว่า10ตุลาคมที่มาถึงเนี่ยอาจจะยังไม่มีการจัดการชาวบ้านกัมพูชาตรงนี้ใช่ไหมที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยนะฮะคุณอนุทินบอกว่าก็ตอบไปแล้วมันเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนเนี่ยนะฮะจะมาเอาวันนั้นวันนี้ไม่ได้เพราะตัวไม่ได้เป็นคนพูดเรื่องวันที่10ตุลาคมอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องดูนะฮะเพราะว่าถ้ามองที่คุณอนุทินพูดนั้นหมายความว่าผู้ว่าสระแก้ว
ค่ะ
มองว่าเป็น deadline แต่กัมพูชาก็แก้เกมด้วยการตอนนี้ให้มีการประชุม RBC ขึ้นอ่ะเดี๋ยวก็ต้องดูแล้วกันเนี่ยนะฮะทีนี้เรื่องต่อมาเรื่องการสร้างรั้วเพราะเมื่อวานนี้สมชเนี่ยมีมติเขาใช้คำว่าเห็นชอบในหลักการ
ค่ะ เรื่อง ใช่ อ่ะ
เห็นชอบในหลักการ
ค่ะ
แต่แปลว่ายังไม่ได้บอกนะจะสร้างตรงไหนแต่อ้าวรายละเอียดตรงนี้มันเป็นยังไงเป็นฝ่ายครับผม
ค่ะเรื่องนี้ทางพลตรีวินไทยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประสานงานกับกองกำลังทหารพรานที่ 12 จะเข้าไปสร้างในจุดที่ไม่มีปัญหาก่อนก็คือ 5.1 กิโลเมตรเนี่ยแหละที่บริเวณหลักเขตแดนที่ 50-51 บ้านโคกสะเบง ตำบลท่าขามอำเภออรัญญประเทศที่เบื้องต้นจะใช้งบประมาณที่ประมาณปี 2568 นะคะของกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 6,500,000 บาทตอนนี้บริเวณพื้นที่มีการปรับปรุงถนนลูกรังโดยคาดว่าจะก่อสร้างรั้วชั่วคราวชายแดนในช่วงเวลา 1-2 เดือนนี้แน่นอนโดยรั้วชั่วคราวนี้เป็นเสาคอนกรีตขึงลวดหนาม 9 ระดับ 2 ชั้นความสูง 2 เมตรติดกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกันคนออกไปเล่นการพนันหรือว่าไปเป็นสแกมเมอร์จากสถิติเนี่ยที่พบบริเวณดังกล่าวนะคะพ้นสายตาเจ้าหน้าที่และเป็นพื้นที่ล่อแหลมส่วนงบที่เพิ่มเติมมาทีหลังเนี่ยจะมีการอนุมัติจากสมช.และจะไปดูจุดไหนที่สามารถทำได้ต่อไปนะคะจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดแรกของคุณผู้ชม
ก็คือจุดทางฝั่งของที่เมื่อกี้เฟรนช์ฟรายบอกไปเนี่ยนะฮะก็คือทางฝั่งของสระแก้วถูกไหมฮะ
ระยะประมาณ 5 กิโลเมตร ใช่ค่ะ
ที่น่าจะมีการสร้างนะฮะรั้วลวดหนามตรงนี้จริงๆนักข่าววันนี้ก็ถามคุณอนุทินเรื่องการสร้างรั้วลวดหนามเหมือนกันเพราะว่าถ้าฟังเนี่ยคือเราคงไม่สามารถจะสร้างรั้วลวดหนามได้ตั้งแต่ไทยกัมพูชาตั้งแต่จังหวัดสระแก้วจันทบุรีแล้วเลยมาถึง
ค่ะ
คือต้องใช้งบประมาณมหาศาลแน่นอนคุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์ฮะยืนยันเลยบอกว่าคือการดำเนินการเนี่ยในการที่จะสร้างรั้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
มันก็คงไม่ใช่ว่าจะสร้างรั้วลวดหนามตลอดแนวชายแดนแต่ก็จะสร้างดูจุดไหนเนี่ยที่ควรมีรั้วตรงไหนที่ไม่ควรมีรั้วอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณอนุทินอธิบายนะฮะเพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะสร้างรั้วแนวชายแดนคือจริงๆถามว่าคนไทยเห็นด้วยไหมในการสร้างก็เห็นด้วยแต่ก่อนนี้มันก็มีประเด็นเหมือนกันเฟรนช์ฟรายประมาณว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปสร้างรั้ว
อืม
แล้วกัมพูชาก็จะบอกไหมว่าที่คุณสร้างรั้วมาเนี่ยมันลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของฉันหรือแม้แต่มันอาจจะทำให้มีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมว่าการสร้างรั้วทำให้เราอาจจะเสียดินแดนได้เหมือนกันอันนี้พูดตรงๆแต่วันนี้อย่างที่เมื่อสักครู่ที่เฟรนช์ฟรายบอกไปว่าทางโฆษกกองบัญชาการของไทยก็อธิบายว่าเราจะสร้างตรงไหนตรงสระแก้วถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
และคุณอนุทินก็บอกว่ามันคงไม่ได้สร้างล้อมรั้วกันทั้งประเทศกันทั้งหมดหรอกเพราะว่ามันใช้งบประมาณมหาศาลจริงๆตรงนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งแต่ทีนี้เราไปต่อเพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าสุดสัปดาห์นี้ก็คือตั้งแต่วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้คุณอนุทินแล้วก็ครม.เนี่ยก็จะลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่สุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์วันนี้ไปเริ่มที่สุรินทร์ก่อนถูกไหมฮะเฟรนช์ฟรายฮะ
ค่ะ ใช่ ไปกันหลายท่านเลยนะคะนำทีมโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและนางสุภจีสุธรรมพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รับฟังบรรยายสถานการณ์เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์โดยนายกให้ฝ่ายปกครองดูแลและให้ความช่วยเหลือประชาชนรวมถึงอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.อย่างเต็มที่ทั้งในด้านอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคการจัดหาที่พักชั่วคราวตลอดจนการอพยพประชาชนในพื้นที่ที่จำเป็นนะคะขณะเดียวกันก็ได้กำชับให้ฝ่ายทหารดูแลความปลอดภัยโดยรอบเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะ
เฟรนช์ฟรายถามบอกว่าทำไมวันนี้คุณอนุทินเนี่ยแต่งตัวมาเนี่ยมันชุดอะไรถูกไหมฮะหรือคุณผู้ชมบางคนอาจจะสงสัย
ค่ะ บางท่านใส่สีฟ้าบางท่านใส่สีเหลืองอะไรเงี้ย
คือเอาอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมดูชุดของคุณอนุทินดีๆชุดของคุณอนุทินวันนี้คือวันนี้มันเป็นครั้งแรกที่คุณอนุทินลงพื้นที่นะฮะตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีเราไม่นับสมัยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยหรือเป็นรองนายกก่อนหน้านี้ในยุครัฐบาลแพทองธารเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะและชุดที่แต่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเครื่องแบบกองอาสารักษาดินแดนติดยศในกองใหญ่
ค่ะ
เทียบเท่ากับพลเอกฮะซึ่งเป็นยศของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนของกระทรวงมหาดไทยด้วยแล้วก็การหารือในวันนี้เนี่ยก็มีหลายๆมุมด้วยกันอย่างเช่นแน่นอนว่าท่านนายกอนุทินเนี่ยก็มีการรับฟังคำบรรยายก็อย่างที่เฟรนช์ฟรายอธิบายคุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเป็นการปลุกใจทหารเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการบอกเลยฮะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาต้องชนะเท่านั้นสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะฮะแล้วก็ภารกิจจะต้องสำเร็จเพื่อให้ทุกคนโดยเฉพาะทหารตามแนวชายแดนเนี่ยเขาได้กลับบ้านโดยเร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำอธิปไตยไปฝากประชาชนนะฮะแล้วก็โอ้โหคุณอนุทินก็พูดเลยฮะว่าพวกท่านจะต้องได้รับชัยชนะเท่านั้นทหารไทยเราสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอยู่แล้วและมีไม่กี่คนที่ได้รับเกียรติยศอันสูงสุดที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยในช่วงชีวิตนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีส่วนร่วมในการทำภารกิจของพวกท่านได้รับความสำเร็จต้องสำเร็จเท่านั้น
ค่ะ
ผมไม่เคยมีความคิดหรือเผื่อสำหรับความพ่ายแพ้ของกองทัพไทยผมจะทำทุกอย่างเท่าที่ความสามารถนี้เพื่อให้ทุกท่านได้กลับบ้านโดยเร็วและนำพาชัยชนะอธิปไตยของไทยของเรากลับไปฝากประชาชนนี่คือสิ่งที่คุณอนุทินพูดรวมไปถึงวันนี้หลายท่านก็คงได้ดูในโซเชียลนะฮะก็มีภาพที่คุณอนุทินลงพื้นที่ที่กองพันทหารราบที่
ค่ะ
11 ก็ล้อมวงกับทหารและกินมื้อเที่ยง
ค่ะ
กับถาดหลุมนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีตักพะโล้เสิร์ฟให้กับกองให้กับกำลังพลถามว่ามันเป็นนัยยะอย่างไรคือการที่ระดับนายกระดับครม.มานั่งกินข้าวร่วมกับทหารมันเหมือนกับมันเป็นการให้กำลังใจอะฮะในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็เป็นการยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วก็คือเหมือนกับว่าเอาละฮะอาหารถามว่าจัดดีไหมก็จัดดีแหละฮะเพราะก่อนหน้านี้มันมีดราม่าไงว่าทหารตามแนวชายแดนกินแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินน้ำขวดเดียวเท่านั้นเองแต่ก็
ครม.ทุกท่านด้วยนะ ค่ะ ค่ะ จัดดีนะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่ไปดูภาพทุกหลุมคือเต็มอ่ะไข่พะโล้หรือว่าผัดแล้วแม้แต่ข้าวคุณผู้ชมยังพูนเลยนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการดูแลนะฮะแล้วก็วันนี้ครม.
ค่ะ ให้กำลังใจ
ก็เป็นการได้กำลังใจแล้วก็คำพูดของคุณอนุทินรวมถึงการแต่งกายวันนี้ที่เฟรนช์ฟรายถามแต่งตัวอย่างไรก็เทียบเท่าก็คือระดับพลเอกอะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ